พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
เรามาดูการอ่านกราฟเส้นกันนะครับ ตัวอย่างการอ่านกราฟเส้น นี่คือกราฟเส้นข้าวเปลือกที่ครอบครัวชาวนา ผลิตได้เมื่อพุทธศักราช 2556 จนถึง 2560 นะครับ กราฟนี้เป็นกราฟเส้นแสดงปริมาณข้าวเปลือกที่ครอบครัวชาวนาผลิตได้ เมื่อพุทธศักราช 2556 จนถึง 2560 ครับ พุทธศักราช 2556 ผลิตข้าวเปลือกได้ 23 ตัน พุทธศักราช 2557 ผลิตข้าวเปลือกได้ 25 ตัน พุทธศักราช 2558 ผลิตข้าวเปลือกได้ 26 ตัน พุทธศักราช 2559 ผลิตข้าวเปลือกได้ 24 ตัน พุทธศักราช 2560 ผลิตข้าวเปลือกได้ 27 ตันนะครับ กราฟเส้นเป็นวิธีการนำเสนอข้อมูลโดยใช้จุดและส่วนของเส้นตรงที่ลากเชื่อมต่อจุด แสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามลำดับก่อนหลังของช่วงเวลา กราฟเส้นนิยมใช้กับข้อมูลที่แสดงการเปลี่ยนแปลงตามลำดับก่อนหลังของเวลานะครับ